เราหนีไม่ได้เอาเฮ้ยตรงนั้นไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนเกมน่าจะยังไม่จบนะ เราน่าจะต้องไปตรงนู้นนะที่ที่เอ่ออะไรอ่ะ ไอ้ที่ชายหน้ากากแดงมาเอามีดมาให้เราอ่ะตอนแรกอ่ะเออ น่าจะไปตรงนี้นะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย โห น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนะไป เปิดยังไงอ่ะ ต้องอ้อมไปตรงนู้นป่ะตรงนี้ประตู เปิดดิ ค่อยเข้าไปนะ นี่แบบเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นโรงงานของที่พี่ชายหน้ากากแดงเขาของมาให้เรานะ ตรงนี้เซฟก่อน มีคนปะ เหมือนเป็นดูเงียบๆจังแฮะ เราใช้มีดเปิดโอเค โอ้ ตรงนั้นจะมีคนเยอะนะ ขอย่องเข้าไปเพื่อความปลอดภัยโหยังเยอะเลยโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้โห มาชุมนุมอะไรกันครับเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแล้วกูจะฆ่าพวกนี้ยังไงเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเก็บบ้างเนี่ย แก้วตรงนี้ น่าจะค่อยๆล่อมาทีละตัวนะ ผมว่าเราจะไปรอตรงนู้น ล่อตรงนี้กัน สนใจเลยเหรอ เอาเอายานี่หว่าไอ้เหี้ย ต้องการแก้ว ล่อสักตัวนะตรงนี้ มานี่อ่า เอ๊ะถ้าหากตรงนั้นมันก็เห็นนะสิ ตาย ว้าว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 เต็มเลยเต็มเลยไอ้เหี้ยเต็มเลย อ่าแล้วไม่เต็มเลยเหี้ยโอ้โห เต็มเลยเต็มเลยโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยชิบหายละ หันหลังไปหน่อยพี่ชาย หันหลังไปหน่อย ตายนั่นแหละ เพื่อความปลอดภัย <laughs> ไม่อันตรายมาก ยา ยาไปก่อน โอเค เดี๋ยวรอไอ้นั่นหันหลัง โดนแน่ พร้อม โดนตัว เอาเชียละ ซ่อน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  เดี๋ยวลงนั้น โอเคเดินตามฮะ อ่ะ โอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่เห็นไม่เห็น เชี่ย รอที่มืดก่อน ยังย่องก่อนเดี๋ยวเรามาหาหลัง มันไม่น่าจะเข้ามาลึกขนาดนี้นะ โอเคสวย อุ้ยตายตายเออเออเกือบเกือบโอ้โหแม่งตีว่าวไปทีนึง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบละโอเคเดี๋ยวอีกประมาณสักสองตัวมั้ง น่าจะนะ ในการประเมินสถานการณ์ผมละ ค่อยเดินตามไปนะ เดินตามเนียนๆ ตาย วิ่ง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  ตรงนี้เป็นประตูเปิดได้ป่าวะ มีอะไร ไม่มีอะไรดีกว่า ดูด้านตรงนี้ว้าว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 พี่ชาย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 ใจเย็น ใจเย็นนะพี่ สองทางเลยเฮียสองทางเลยดีกว่าชิบหายละ โหซ้ายขวาแบบนี้ ผมกลัวนะพี่ ค่อยไป เอาตัวนี้ก่อน ตาย ตายตายโอเคโอเค เริ่มเริ่มเริ่มเซียนละกูเริ่มเซียนละโอเคเหลือตัวหนึ่งตรงนู้น โอเคเหลือตรงนู้นละ ค่อยตามไป แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ ทุกอย่างจบ แกตายซะปึ๊บอืมตาย โอเคโอเค ตายละแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ยเหมือนจะตายหมดแล้วนะ สิตรงนี้ประตูใช่ปะนี่ไง เปิดเปิดกัน ดิ ตรงนี้ไงอ่านี่ไง save ไปไปไปคนดูโอ้ไอ้เหี้ย map นี้ค่อนข้างที่แบบอันตราย โอเคโอเค เฮียแม่งเกมแม่งโคตร stealth เลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง stealth เยอะจัดอ่ะ โอ้โหนี่มันคฤหาสน์ใครเนี่ย ตรงนี้มีคนเฝ้าด้วย หนึ่งสองสามตรงหน้าประตูนี่ก็สามคนละเหลือตาตาเวนอีกคนหนึ่ง ไอ้ไอ้ตรงนี้พุ่มไม้ด้วยฮะเหมือนน่าจะแอบได้หรือเปล่า แอบได้หรือเปล่านะลองดูลองดู เฮ้ยน่าจะแอบได้เอ้ยแอบได้ด้วย เออนี่แหละ เคยต้นไม้กินคนหรือเปล่า <laughs> นี่ไงพี่ชาย โหสองตัวนี้ดีกว่าโอ้เชี่ยมึงเห็นได้ไงเนี่ยเฮ้ย เอ้าเอ้าเฮ้ยทุกคนผมว่าเราต้องเริ่มใหม่ <laughs> อีกแล้ว ตรงนี้มีมีให้เราใช้หรือเปล่าเนี่ย มีอาวุธหรือเปล่า โอ้ย ตัวเปล่าเนี่ยมีอาวุธไหมเนี่ย ไอ้ตัวนี้มีขวาน โอเค อย่างนั้นแล้วก็มีขวานนะ ตาย จำไว้ทีละตัวอย่ารีบ เดินเหรอเดินหันหลังคนเดียวงั้นเหรอ แกไม่รอดแน่ นี่ ตรงนี้สามตัวเนี่ย วิ่ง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  ผู้ไม้ผู้ไม้ผู้ไม้ โว้โว้โว้ ผู้ไม้ใหญ่ผู้ไม้ใหญ่ นิ่งๆเอามึงเห็นกูได้ไงเนี่ย ตายตายอีกหนึ่ง มียาไหมมียาไหม โอเคมียาอยู่มียาอยู่ สวยสวยสวยโอ้โห ไอ้นั่นแม่งก็เห็นได้ไงวะ <laughs> ก็นั่นมันก็ควรเห็นแหละไม่แปลก ไอ้สัตว์เอ้ย เทคนิคเดิมฮะหลบหลังกำแพง ใช้ได้ผลเสมอ อย่าหันมานะอย่าหันมานะ โดน ขอยาหน่อยครับ ตาย โอ้โอ้ยเชี่ย อันตรายมาก นะมีใครหรือเปล่ามีใครหรือเปล่าครับสวัสดีครับพี่มีใครหรือเปล่าไปดูดีกว่า ดูเงียบแฮะ เงียบมากนะคุณดู เงียบจนผิดสังเกต จะมีใครมาตุ๋ยโปถ้ากูไปกด save ตรงนั้นอะ รีบ save ดีกว่า save เลย ว้า มานี่สิ ฉันต้องการตุยตูดแก ตูดของแกได้เป็นของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าไอตัวตลก โอเคนี่โดนกูแน่ ไปหนึ่งตัว สเตล ตรงนี้ปึ้งอ่าแตก มียามียาด้วยเอายามาสวย เชลโครบาดีกว่า กล้องอย่างใหญ่หรือกล้องอะไรวะน่ะ น่าจะต้องหลบกล้องนะ นั่นมันกล้องอะไรวะน่ะ ดู ดูอะไร เปิดประตูได้ปะ อ่านี่ใช้โคบาเปิด เปิดสิ ตรงนี้มีประตูด้วย มีใครไหมเอ่ย ฮัลโหล ไม่ ไปตามตูดไป วิ่งวิ่งวิ่ง ที่เดิม ไอ้เหี้ยคือกูสงสัยอย่างหนึ่งคือมันจะเอากล้องเหี้ยอะไรอย่างใหญ่มาตรงนี้เนี่ย อะ กล้องอะไรวะอย่างใหญ่เลย ไททันคาเมล่าแมนบอกวะ ไอ้เหี้ย สงสัยคนสร้างน่าจะชอบดู Skibidi Toilet มาไปไอ้นี่ โดนมึงเยอะละไอ้สัตว์ สวยสวยไอ้นี่มียาพยาหน่อยครับ สวย โผล่มาสิ ตาย โอ้เพื่อนเพื่อนมา ชิบหายแล้วเพื่อนมา หลบก่อนหลบก่อน เรื่อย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 โอเคไปเข้าไป อะไรเนี่ยไม่มีทีวีเปิดเต็มเลย ว้ายโอ้ยเชียเต็มเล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 ย ที่เดิมดีกว่าเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้โหเต็มเลย ไม่ไม่มาเป็นกองทัพเลย มานี่ดิ ไหนๆก็มาละมานี่ให้หมดเลย ตรงนี้หลายศพละรู้ไหม เดินไปสิ หันหลังไปสิ เก็บเอาเอาเอาเออ นั่นแหละ เหลืออีกสอง ไงตัวหนึ่ง เดินตามตูดไป ไปใส่ตูดมัน เอาเชียไม่ได้สอยแล้วมันจะสอยกู เข้าเงาก่อน กูคือความมืด เฮ้ยหาไม่เจอดิเฮีย <laughs> เฮียเงาเกมนี้แม่งมืดจริงนะเนี่ย ตาย จะเอ ตาย ทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้ยเฮียทางอยู่ไหนวะฮัลโหล เอ่อมีใครพอจะบอกว่าผมต้องไปทางไหนครับเนี่ย โลตูทางอะไรก็ได้ ต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อนี่อ๋อนี่ไงโหโง่ตั้งนานเถอะ โรบางัด ดูสิอ่าเนี่ย checkpoint กันเลยว้าวไอ้เหี้ยหาตั้งนานไอ้สัสอ่าเช็คปั๊บ กดดิเอ้า เฮ้ย เฮ้ยนี่เหรอเฮ้ยนี่ไงพี่ชายที่เขาเอามีดให้เราอ่ะเฮ้ย อะไรถือกระเป๋าอะไรมาด้วย เฮ้ย เฮีย เฮ้ย กระเป๋าอะไรอ่ะ เปิดมา เฮ้ย พี่ชายเขามองหน้าเราอ่ะ เฮ้ย เปิดแล้วเฮ้ยเปิด เปิดดิ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ เย็ดแม่ เหี้ยขี้ว้าวเหี้ยทุกคนจบทุกทีเหี้ยแบบเหี้ยเนี่ยสัส